เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับกับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับในทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ Live Application นะฮะ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามรายใหม่ๆแล้วก็รายเก่าๆนะฮะสำหรับทางช่องทาง YouTube นะครับทางเรามียอดผู้ติดตามขึ้นอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ เจ็ดพันห้าร้อย ท่านแล้วนะครับ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะครับ เอาละฮะวันนี้นะครับ อย่าพลาดเลยทีเดียวนะฮะ ท่านใดที่มองหารถ เอส ยู วี สุดหรูในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเลยนะฮะ รถรุ่นนี้นี่บอกเลยว่าเหล่าบรรดาเศรษฐีเจ้าของกิจการดาราเซเลบนะฮะซื้อเข้ากันจองเป็นว่าเล่นเลยนะฮะในยุคนั้นนะครับผมนะฮะเป็น Toyota Lexus นะครับ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับผมนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย นะครับคันนี้นะครับ ตัวท็อปสุดเครื่องยนต์ วี หก สามพัน ซีซี นะครับนะฮะบอกเลยครับว่าคันนี้สุดยอดนะครับติดตามดูนะครับนี่ฮะหลังคาซันรูฟนะครับเปิดซันรูฟได้เลยนะครับซันรูฟไฟฟ้าครับนะฮะเป็นรถมือเดียวเลยนะครับ มือเดียวออกห้างนะครับ อดีตรถเจ้าสัวเลยนะครับผมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนเจ้าของนะครับเล่มเดิมๆพร้อมๆไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับคันนี้โอ้โหเป็นไปได้ยังไงฮะผ่านวิกฤตน้ำมันแพงๆมานะครับแต่คันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับนะฮะสวยงามที่สุดหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันคันก็จะหาแบบนี้ยากแล้วครับผมว่าหาไม่ได้แน่นอนครับนะฮะ อาร์ เอ็กซ์ สามร้อย ครับผมนะฮะรถมาจากกทมนะครับจากกรุงเทพนะครับนะฮะกว่าจะได้มานี่ครับโอ้โหต่อสู้มาอย่างหนักเหมือนกันนะฮะแต่ต้องเอาครับรถสวยไม่เอาไม่ได้ครับเอามาให้ท่านสมาชิกให้พี่น้องของเราได้ติดตามชมนะฮะเผื่อท่านใดชอบจะได้เป็นเจ้าของรถแบบนี้นะครับไม่ได้มาง่ายๆนะฮะสวยงามจริงๆเลยนะครับสุดยอดที่สุดแล้วนะฮะตัวนี้นุ่มนวลขับสบายทางไกลเยี่ยมนะฮะดูได้เลยนะครับ ยางปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมิชลินนะฮะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รถใช้งานไม่เยอะครับ ไม่โทรมนะฮะ รถสวยมากๆเลยนะครับนะฮะ ยางจัดอยู่ในเกณฑ์ดีครับใช้ได้เป็นปีครับปีถึงสองปีสบายๆครับ นะฮะ ดอกยางเต็มเลยนะครับมิชลินนะครับผม นะฮะ สีสันสวยงาม สีนี่ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอา เก้าสิบเก้า ดีกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะฮะ ไม่ต้องทำสักบาทเลยนะฮะไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ สุดยอดจริงๆครับคันนี้ไม่มีชนอย่างแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะฮะ ติดตามกันดูต่อไปได้เลยนะครับผมนะฮะ กุญแจนะครับผมมาอย่างนี้เลยนะฮะ สามชุดนะครับนะฮะ ดอกแท้จากญี่ปุ่นสองชุดนะฮะแล้วก็ดอกสำรองทำเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งนะครับผม นะฮะ ดอกหลักนี่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มรีโมทเล็กๆนะฮะรีโมทใช้งานได้นะครับกดปิดเปิดได้ ไฟ checking อะไรปกติทุกอย่างเลยนะครับ สตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายครับชึ่ง เดียวนะครับ ไฟทุกอย่างปกติไม่มีอะไรโชว์เลยนะครับ สุดยอดมากเลยครับผมรถยนต์คันนี้นะฮะ เครื่องเดินนิ่มมากๆรับรองฮะนั่งในรถที่แทบไม่รู้สึกเลย มาเลยมาดูเล่มกันฮะรถมือเดียวออกห้างนะครับ ขอเซ็นเซอร์นิดนึงนะฮะ นี่นะฮะ หน้าแรก จะเป็นไฟแนนซ์นะฮะหน้าถัดมาจะเป็นหน้านี้นะครับ โอนกรรมสิทธิ์นะครับ มาเป็นเจ้าของรถนะครับผม นะฮะภาษี นะฮะขณะนี้ภาษีหกสี่แล้วนะครับ นะฮะ หน้าบันทึกรายการครับผม เห็นไหมฮะรถยนต์นำเข้ามาถูกต้องนะฮะปีสี่หกคือปีสองพันสามนะครับผม นะฮะ โอนกรรมสิทธิ์จากบริษัทธนชาติเท่านั้นเลยนะครับนะฮะปีสี่แปดนะครับ ผ่อนมาแค่สองปีเองนะฮะรถคันนี้นะฮะ เล่มเดิมๆพร้อมๆนะฮะ ครับผม ภายในนี่สุดหรูเลยทีเดียวฮะสวยสด งามมากๆเลยครับผม ลายไม้ พวงมาลัยนะฮะ จัดว่าสวยแล้วครับแบบนี้ รถอายุขนาดนี้นะครับแผงประตูนะครับ
เลขไมล์นะครับ วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆเลยนะครับ จากเจ้าของมาแบบนี้นะครับผมนะฮะ สภาพเบาะนะครับ เบาะหนังแท้นะครับ นะฮะ คอนโซลกลางวางแก้วน้ำนี่มีความพิเศษครับ เลื่อนเข้าออกได้ครับ นี่เก็บได้ครับ นะฮะ ยืดออกไปได้ครับ นะฮะ นี่ เบาะหนังแท้ นะครับ สวย แบบนี้ไม่สวยไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะ หลังคาซันรูฟนะครับ มาดูกันเลย อืม เปิดหลังคาเลยนะฮะ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ เปิดปิดได้เลยนะครับ ชมบรรยากาศภายนอกได้เลยนะครับ ทำงานปกติ ทำงานปกติเลยนะฮะ ครับผม แน่สุดยอดครับ มาชมฝั่งนี้กันบ้างครับ แผงประตูสวยสดงับงดงามนะฮะ แอร์แบ็ก แอร์แบ็กสองลูกนะครับ สภาพภายใน โอ้แบบนี้ ลดราคาสามล้านนะครับเนี่ย ออกห้างมาสามล้าน มาเสิร์ฟท่านๆในราคาสองแสนกว่าบาทนะฮะ โอ้โห การขับขี่มันนุ่มนวลมากๆเลยครับ ขอบอกนะนุ่มสบายจริงๆเลยฮะ เงียบสนิท เบาะหลัง สวย ไม่รู้จะติอะไรนะฮะ ในสภาพแบบนี้นะครับ หนังแท้นะครับ นะฮะ ไม่ได้มีการซ่อม ไม่มีการทำ ไม่ได้มีการหุ้มมาใหม่เลยนะฮะ ครับผม อืม หลังคงหลังคาสะอาดสะอ้านนะฮะ ซันรูฟเปิดปิดได้ครับผม เคยติดตั้งจอทีวีหลังหัวเบาะนะครับ แต่ขณะนี้ใช้งานไม่ได้นะครับผมนะฮะ ดูมุมนี้ครับ ดูให้เต็มเต็มตาเลยครับ นะฮะ สวยงามจริงๆฮะ เบาะไฟฟ้านะครับ ปรับได้นะครับ เลื่อนได้ปกตินะฮะ อืม ปรับพนักได้ นะฮะ ตัวนี้ดันหลังได้นะฮะ ดันหลังให้โป่งยุบได้นะฮะ สุดยอดครับ
อืม ชมเต็มๆได้ครับผม
แปดสิบแปดจุดห้า เพลงเพราะเพลงโดน
โอเคครับ ชมห้องท้ายกับห้องเครื่องต่อเลยครับ รถสวยสภาพเดิมครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกขอบเดิมสนิทนะครับ นะฮะ โอ้ ความสุดยอดอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้ก็คือนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ ทั้งคันนะฮะ นี่ดูเลยฮะ ไม่เคยแกะ ไม่เคยโดนประแจขันเลยนะฮะ บ่งบอกถึงอะไรฮะ ไม่เคยซ่อมสีครับ ไม่เคยชนนะฮะ ไม่เคยแกะมาเคาะมาโป๊ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ สวยงามครับผม ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ สภาพแบบนี้นะฮะ ภาษีนะครับ ปีหกสี่แล้วครับผมนะฮะ ดูห้องเครื่องกระโปรงหน้าเป็นไง ดูน็อตสิครับ ไม่ขยับเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่เคยโดนแกะนะครับ นะฮะ ขอบสันทุกอย่างเดิมปกติสติกเกอร์จากญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ รถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ครบๆนะฮะ ชมได้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่เคยแกะเลยนะครับ น็อตทุกอย่าง อยู่ในสภาพเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะฮะเนี่ย นะฮะ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ตัวเลขของคานอยู่ครบ สติกเกอร์ครบทุกอย่างครับผม นะฮะ ดูแบบละเอียดถึงใจนะฮะต้องอุดรรถบ้านนะครับ เพจนี่ฮะ ญี่ปุ่นนะครับ เห็นไหมฮะ เจแปนนะครับ นะฮะ เครื่องยนต์ วี หก สามพัน ซีซี นะครับ วี วี ที ไอ เป็นตัวยอดนิยมเลยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็ม แซด ตัวนี้อยู่ในหลายๆรุ่นนะครับ ของรถใหญ่ของ Toyota หรือว่า Lexus นะครับ หนึ่ง เอ็ม แซด ตัวนี้อยู่ใน Alphard Vellfire นะฮะ Lexus พวกนี้ครับผมนะฮะ เครื่องเดินนิ่ง smooth ไม่มีกระตุก ไม่มีสะดุดแม้แต่นิดเดียวรับรองนะ นิ่งมากๆนะฮะ นุ่มนวลนะครับ การขับขี่สุดยอดนะครับ ไม่ต้องบรรยายเลยฮะ ขับขี่ดี เครื่องเกียร์ช่วงล่างทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ไม่ต้องซ่อมแม้แต่บาทเดียวเลยครับผมนะฮะ รับประกันสภาพนะครับ รถยนต์คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยฮะ นะฮะ สมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ภายนอกภายใน สีสันสวย เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่าง ไม่มีอะไรต้องติเลยครับ รถยนต์คันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เอาไปขับใช้งานแบบสบายๆแบบหรูหราได้เลย ในราคาเพียง สองแสน กว่าบาท สองแสน กลางๆเองนะฮะ ท่านก็ได้เป็นเจ้าของแล้วนะฮะ รถยนต์คันนี้ใครพลาดไปนี่น่าเสียดายสุดๆนะครับ บอกเลยครับ จะหาแบบนี้มาเพิ่มมาใหม่คันใหม่นี่หายากครับสภาพแบบนี้นะฮะ โอเคครับ แต่เราอุดรรถบ้านนี่ไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะฮะ ท่านใดสนใจคันนี้ จับจองได้เลยครับ โทรมาคุยกันฮะ มีบริการขับส่งทั่วไทยเช่นเดิมนะครับ เอกสารพร้อมนะครับ รายงานทุกอย่างทุกประเด็นชัดเจนครับผม
เอาละฮะ มาลองขับขี่กันดูนะครับ สั้นๆนะฮะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะฮะ ออกตัวนุ่มนวลนะครับ เกียร์เปลี่ยน smooth มากเลยนะครับผม นะฮะ ความร้อนนิ่งนะฮะ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ เรื่องความร้อนนี่ตัดออกไปได้เลยฮะ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผม อัตราเร่งดีมากนะฮะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี สมตัวเลยนะครับ นะฮะ ภายในเงียบนะฮะ รู้สึกสบาย รู้สึกหรูหรามากนะครับ เบาะนุ่มนะครับผม นะฮะ ระบบไฟทุกอย่างไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยครับนะฮะ ไม่ต้องซ่อมไม่ได้บาทเดียวนะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกทุกอย่างนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวจะมาลอง Cruise Control นะครับ นะฮะ นี่ฮะ จะมีปุ่ม Cruise Control อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะฮะ นะฮะ เรากดนะครับ กดตรงปลายนี้นะครับผม นะฮะ กดตรงปลายนี้คำว่า Cruise จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วเวลาเราเซตความเร็ว สมมุติเราอยากจะเซตความเร็วให้อยู่ตรงนี้นะครับ เรากดลงนะครับ นะฮะ ผมปล่อยเท้าแล้วนะฮะ ตอนนี้นะครับ ปล่อยเท้าแล้วครับผม นะฮะ มันจะล็อกความเร็วอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่อยากถ่ายให้ดูเท้านะฮะ อ่ะ ดูแล้วกันนะฮะ นะฮะ ไม่ได้เหยียบนะฮะ นะ ความเร็วล็อกอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ อยากเพิ่มลดความเร็วก็ใช้ตรงก้านนี้แหละครับ นะฮะ เพิ่มได้ฮะ เห็นไหมฮะ ความเร็วจะมากขึ้นนะฮะ เนี่ยขึ้นแล้วฮะ โอ้แต่อันตรายฮะ พอแตะเบรกปุ๊บ มันจะปลดล็อกทันทีนะฮะ นะฮะ ปลดล็อกทันทีเลยนะครับ นะฮะ ใช้งานได้สมบูรณ์จริงๆเลยนะครับผม นะฮะ ยอดเยี่ยมจริงๆฮะ ท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของอย่าลังเลเลยนะฮะรีบติดต่อมานะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะฮะรถแบบนี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม เข้ามาที่ YouTube นะครับ ค้นหาอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคัน นะครับ ขึ้นหน้า channel นี้มาครับกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งและเลือกทั้งหมดนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเรานะครับผมสำหรับช่องทาง Facebook นะครับ กดค้นหารูปแว่นขยายนะครับ ใส่ข้อความอุดรรถบ้านสวยและถูกทุกคันนะครับ กดปุ่มไลค์นะครับ เพียงเท่านี้ครับผม